สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยของฝากนะครับ ตอนนี้ก็นะครับนะทีมช่างทำงานก็สรุปแล้วนะครับนะงานนี้ก็จริงๆแล้วในการทำงานวันนี้ของช่างเทิดนะครับ กับน้องคิงนะกับซื้ออีกแล้วลืมซื้อ ตั้นนะช่างเทิดนะครับน้องตั้นแล้วก็ช่างเอ่อน้องคิงนะครับที่มาทำงานวันนี้นะครับนะก็จริงๆแล้วการทำงานวันนี้คือวันนี้เสร็จเลย จริงๆวันนี้เสร็จสิ้นเลยนะครับ สามารถยกพรุ่งนี้ได้ แต่ทีนี้มันมาติดรถเคนนะครับ เพราะว่ารถเคนอ่ะเรานัดรถเคนไว้ว่ายกวันอาทิตย์นะครับ ยกวันอาทิตย์เพราะว่าวันจันทร์เป็นวันพระนะครับ วันจันทร์เป็นวันพระซึ่งซึ่งจะยกบ้านไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยนัดรถเคนว่าขอยกบ้านวันอาทิตย์อ่าทีนี้ช่างเทิดมาทำงานแล้วก็เลยบอกว่าพี่พรุ่งนี้ยกบ้านได้เลยอ้าวไม่ได้นะครับ ถึงงานจะเสร็จงานจะพร้อมแต่ก็ยกไม่ได้ เพราะว่าเรานัดรถเคนไม่วันอาทิตย์แล้วเขาโน้ตว่าวันอาทิตย์จะมายกงานที่นี่นะก็โอเคนะครับก็อย่างนั้นก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ช่างเทิดมาก็เตรียมของเตรียมรถนะครับ ก็คือจะมีการเออเขาเรียกว่าตัดขาตรงกลางนะครับ เอาแม่มุดเข้าไปแล้วเอาแม่แรงขึ้นแล้วก็ตัดขากลางไว้ แล้วก็ผมกับน้องมนก็จะมาเคลียร์ของที่อยู่ในห้องนะครับนะแล้วก็ห้องเก็บเอ่อตัวเครื่องมือนะครับ เก็บเครื่องมือเก็บอะไรใส่รถไถไว้เลยนะใส่รถไถไว้เลย พอแล้วก็เอาซื้อผ้ายางมาอีกผืนหนึ่งเอาไว้คุมนะครับนะซื้อผ้ายางมาผืนหนึ่งเอาไว้คุมกันฝนนะครับนะช่างเทิดเสร็จปุ๊บเขาก็จะขับรถไถออกไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่ต้องไปอะไรละ เราเคลียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อยเลย พอรถมาปุ๊บก็จะยกใส่รถเครนยี่สิบห้าตันก็จะยกบ้านนะครับ ให้ข้ามสายไฟข้ามเสาไฟฟ้าข้ามสายไฟ แล้วเอาไปใส่รถหกล้อนะครับหกล้อบรรทุกเลย แล้วก็พอเสร็จปุ๊บทุกสองสองคันก็จะวิ่งไปที่บ้านอินแปลงแล้วก็จะยกข้ามฟากต้องเสร็จภายในสองไม่เกินสามชั่วโมงต้องยกให้เสร็จนะครับ ตามกำหนดที่คุยกันไว้นะครับ พอพอเรายกไปทางนู้นเสร็จแล้วช่างเทิดก็จะทำเตรียมการใส่ขากลางของบ้านไว้บนตอหม้อนะครับ เชื่อมล็อกไว้เหมือนเดิมพรุ่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงบ่ายๆที่นู่นก็อาจจะเสร็จนะครับ เพราะฉะนั้นของที่อยู่ในในรถของที่อยู่ในรถไถก็สามารถนำขึ้นได้เลยคันนี้ก็จะเอาเข้าไปเก็บไว้ในบ้านสีชมพูเพื่อหลบแดดหลบฝนได้นะครับนะส่วนน้องคิงก็จะเก็บหลังคาที่รื้อออกสองแผ่นเออประกอบไว้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะครับส่วนทำปั้นลมปั้นทรายก็เดี๋ยวทำกันที่หลังนะครับนะก็จะใส่หลังคากันฝนกันแดดก่อนนะครับนะเพราะช่างเธอก็จะใช้รถนะครับ เพราะว่าของที่เราจะเอาไปมันก็ไม่สามารถที่จะเปียกฝนได้มื้อเช้าฝนก็โปรยๆนะครับมื้อเช้านี่เมฆนี่หนาตึ๊บเลยนึกว่าจะตกแรงกลับไม่ตกนะครับ ก็โชคดีไปนะครับนะของก็ข้างในก็ไม่ได้มีอะไรเยอะละนะครับ ก็มีแค่เสื้อผ้าแล้วก็เครื่องมือนะครับ เป็นเครื่องมือก็เอาไปนู่นส่วนหนึ่งแล้วล่ะเหลือตรงนี้ก็ไม่เยอะละนะครับ ก็จะเอาออกนะครับนะ นี่นะครับแล้วก็ห้องห้องห้องเครื่องมือนี่นะครับก็ยังให้อยู่ในสภาพโอเคเลยนะครับเมื่อกี้ป้าดาก็มาเกินๆบอกว่าให้นาจะให้นาเดียมาอยู่นะจะให้น้องน้องนาเดียมาอยู่ในห้องเก็บของได้ไหมได้นะครับเพราะว่าเวลาเราเก็บของเก็บอะไรออกไปมันก็โล่งแล้วนะครับแต่ผมมาได้แต่ป้าดาก็ต้องไปขออนุญาตลุงป้านะครับว่าจะมานอนให้น้องมานอนในจุดนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย นะมันจะเป็นห้องส่วนตัวของน้องก็เริ่มโตแล้วนะก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะครับ อ่ะเพราะว่าไอตัวเครื่องไม้เครื่องมือหรือของที่อยู่ในห้องเก็บของแล้วก็ชั้นเนี่ยผมก็จะได้รื้อออกไปหมดเลยห้องก็จะโล่งๆนะครับพื้นก็เป็นพื้นขัดมันอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหา นะครับ แล้วก็มาดูหน้างานตรงนี้ก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะตรงนี้ก็ตั้งเสาเชื่อมเรียบเชื่อมล็อกเรียบร้อยแล้วเชื่อมล็อกแล้วก็ ตัดนะครับตัดตรงนี้ออกระหว่างลงรถนะครับลงรถกับตัวบ้านตัดออกจากกันแล้วนะครับ นี่ตัดคนละครึ่งเลย นะครับ นี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจุดนี้ก็เสร็จแล้วนะครับตั้งเสาแล้วนี่ ตรงนี้ก็ตั้งเสาค้ำให้เรียบร้อยนะครับตั้งเสาค้ำแล้วก็ตัดออกจากตัวบ้านเรียบร้อยแล้ว นะครับคนละส่วนนะ เหลือข้างในนู้นก็เชื่อมเสาค้ำแล้วก็เลยจะตัดนะครับตัดเหล็กออกจาก ตัวบ้านด้านหลัง นะครับ อ่า แล้วคิงช่างเทิดถ้าไอ้นั้นมันติดอยู่งั้นเราจะออกยังไงอ่ะ
นั่นเลย
อยากใยอ่ะมันมันเชื่อมติดกันอยู่อ่ะ อยากใย
โอ้ตัวนี้ตัวยากเลยตัวนี้
ยากเลยใช่ไหมมันเหนียวใช่ไหม
ยากเหนียว
มันเอาไป <laughs> ตัดเหล็กได้ตัดอยากใยยังไงนะ
เอาออกยากมาก
<laughs> นะช่างเทิดก็จะทำการช่างเทิดก็ทำตัวค้ำเรียบร้อยให้หมดแล้วนะครับก็จะไปตัดตัวระเบียงด้านหลังตรงนี้นะครับนะออกนะครับตัดให้ระเบียงด้านหลังนี้ออกจากตัวบ้าน นะครับก็คือให้ตัวบ้านเป็นอิสระนะครับจากระเบียงรอบระเบียงหลังแล้วก็ระเบียงด้านข้างลงรถ นะให้เป็นอิสระหมดแล้วก็ให้รถเครนยกทีเดียวเลยลอยเลยนะครับ วันนี้ก็เตรียมงานโอ้ถือว่าวันนี้ถือว่า
เสียบตัด
อันนี้เยอะมากวันเดียวนะครับนี่ นะครับเนี่ยตรงนี้ใช่ไหมข้างหน้านี่ก็จะเอาออกนะครับตรงระเบียงที่ทำไว้แต่ก่อนนี้ก็จะตัดออก นะเดี๋ยวช่างเทิดจัดการนะครับตรงนี้นะครับเพราะจะได้เอาออกนะครับ นี่นะครับโอ้โหทำงานนี่ อุ้ยตุ๊กแกมายังไง เอฟ ซี โอ้โหตุ๊กแก นี่เห็นไหมครับตุ๊กแก เอฟ ซี นี่ไง นะครับน้องออกมาแล้ว นะก็บอกอำลาตุ๊กแกนะครับนะบอกลาน้องก่อนนะครับว่าเราจะยกบ้านหลังนี้ออกไปแล้วนะครับจะยกบ้านหลังนี้ออกไปแล้วก็ให้น้องไปอยู่ที่ใหม่นะครับนะก็คงไม่ได้เอาน้องไปด้วยนะครับไม่ได้เอาน้องไปด้วย นะครับ ตุ๊กแกตัวนี้อยู่กับเราตั้งนานนะ เอฟ ซี ตั้งแต่ นู้นนะตั้งแต่ที่ผมอยู่ที่ ที่นานะครับที่สวนเลยเนี่ยดูสิอยู่กับเราเป็นปีแล้วนะครับนี่ตัวนี้อันนี้จริงๆเขามีหลายตัวนะ มีหลายตัวที่ใหญ่กว่านี้ก็มีนะอีกตัวหนึ่งใหญ่กว่านี้เลย นะครับโอ้โหอมป๊อตอมป๊อตเลย ถ้าหางยาวนี่คุ้มเลยนะเนี่ยเป็นแสน เฉพาะหางอย่างเดียว
ก็ซื้อ ตัวละกิโลหาได้อยู่
นะ
ตัวละแสนนะตัวละกิโล
ของคอยนะตุ๊กแกห้องกังเว้นเขาเจ้าซื้อเป็นล้าน
ห่วย
บ่มี บ่เคยมีตุ๊กแกห้องกังเว้นน่ะนะ
นี่เนาะ
บ้าบ่มีดอก
เดี๋ยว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 สิ
ฮะ
สิ
ได้
ตุ๊กแกห้องกังเว้นตัวละล้านมีเขามีคนซื้ออยู่ขอนแก่นนี่
ถ่ายคลิป เดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้ฟัง
ห้องหรอก จ้ะหูมันไม่ห้อง
เดี๋ยวมันฮ้องก่อน
คอยถามจงสิก่อนเออมันห้องวางไหนตุ๊กแก เออแล้วมันห้องกังเว้นมีอยู่บ่กังเว้นกังเว้นมีอยู่บ่
โอ้
นี่
มีอยู่บ่
นี่ เอาฟังเอาเด้ออยู่ในคลิป
ตุ๊กแกห้องกังเว้นก็บอกว่า
อยู่ในอยู่ในคลิปมี
อ๋ออยู่ในคลิปมี
มี
เขาบอกว่าตุ๊กแกห้องกังเว้นน่ะตัวละแสนไอ้ตัวละล้านถ้าถ้าผู้ใดมีคนซื้อ
เอาแบบยอมแพ้ดิ
อยู่อยู่ในคลิปมีหมดทุกอย่าง
มันบ่ได้บอกเพิ่นบ่ได้บอกตุ๊กแกห้องเวลากลางเว้นมันห้องกลางเว้น
ห้อง
ห้องกลางเว้นมันบ่เคยมีแต่ว่ามันห้องเวลากลางวันกลางเว้นน่ะม
สมสมพอจะจังว่าตุ๊กแกร้องยังไงเนี่ย
ี เออนั่นแหละจะเคยเห็นตุ๊กแกมันห้องกลางเว้นอยู่บ่มันว่าอยู่ ข่อยก็นั่งคิดวูบตัวละล้านมันมีที่บ่อื่นเดียวเห็นข่อยก็ยังมีมันห้องกลางเว้นแหมห้องบ่ายยังมีเลยว่าซั่น
โอ้
อยู่ในคลิปนะมี
เฮ้ย โอ้ตัดเอาเล่นบ่ตัดใส่เลยกลางเว้นกลางเว้น
ยังเว้นยังเว้น
นะโอ้โหเจอมุกกลางวันนะช่วงพักเบรกนี่จริงๆ เอฟ ซี ตัวใหญ่ดูที่ครับนี่ อันนี้ยังไม่ใหญ่พอนะครับจริงๆตัวใหญ่มันใหญ่กว่านี้อีกที่เราเจอนะ ที่เขามากินแมลงอะไรให้
ห้องห้องไปข้างเนินมั้งตัวนั้นเยอะเยอะ
นี่ ใช่มันอยู่มันอยู่ในในแผงหลังนี่แหละแผงหลังที่มันเป็นเป็นมันไม่มันไม่มีฝาปิดสีชมพูแบบนี้ มันเป็นแผงพอดีมันแตกพอแตกปุ๊บนะครับพ่อปื้อแกก็เลยก่อขึ้นให้เลย นะครับเพราะมาบอกแกไม่ทันว่าไม่ต้องไปไม่คือมันล้าวเฉยๆนะครับแต่พ่อพ่อเขาเลยตีออกไปเลยเพราะมันเป็นสองชั้นแต่ก็ไปเดี๋ยวใช้ช่างเทิดไปก็ไปซื้อเราไปซื้อมาอีกแผ่นนึงแล้วก็เอามาปิดใหม่ นะปิดยาวเลยคันนี้ นะครับปิดแปะไว้ นี่ตุ๊กแกนะครับก็ จะยกบ้านหลังนี้ไปแล้วนะครับนะพรุ่งวันมะรืนก็จะยกไปแล้วแล้วก็ฝากให้เขาไปอยู่ในที่ใหม่เนาะให้เขาไปอยู่ในที่ใหม่ นะครับนี่ โอ้โหอยู่กันมาเป็นปีนะ <laughs> อยู่กับอยู่กันมาเป็นปีเลย โอเคครับ เอฟ ซี นะครับทุกอย่างก็เตรียมความพร้อมเตรียมลุยงานก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณท่านมากสวัสดีครับ